สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ เต๋าเต๋ามันงานเร็วจังอะ พี่จะนอนก่อนทำไมเต๋าพาพี่มา ฮะ
ดูดูเวทีครับดู
มาดูเวทีอะไรเนี่ยรับมุกหน่อยเอาโทรศัพท์ให้เขาอะไรว่าไปดิไปไปลงไปก่อนลงไปก่อน บาพอดีบอสโจบอกให้เอาสมบัติมาให้นะฮะ ผมไปจากห้องอัด แล้ว ไล่ผมกลับมางานบอกว่า ให้มาก่อนเลยว่ะ เอาโทรศัพท์มาให้แอดมินหน่อยว่ะ ไอเราอุตส่าห์ว่าจะไปเดินเที่ยวกันสักหน่อย ไอหลังห้านเขาอยู่หลังห้าน เราก็เราก็กะว่าเราจะเดินเที่ยวกันสักหน่อยใช่ไหม ปรากฏว่าฝันสลายเพราะโทรศัพท์เครื่องเดียว มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ อ้าวทีมงานแอดมินหายทีมงานแอดมินอู้เหรอเนี่ย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ฮะ อ้าวหายไปไหนอะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
จ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่แล้วจ้า นู่น อ้าวอยู่ไหน
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ้าวตอนนี้อยู่ไหนกัน นะครับอันนี้บรรยากาศสดๆหน้าเวทีนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้อยู่ที่ตลาดเสริมสุข อำเภอบางบ่อสมุทรปราการนะครับ เต่าไปไหน แล้วเราจะกลับแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว ฮะ พี่จะกลับคอนโดพี่ดิพี่เอาของมาให้เขา ไปคอนโดพี่เปล่า ไปคอนโดพี่ไหม เอาอยู่ไหนกันนะ ไม่ใช่เราเอาโทรศัพท์ให้เขาแล้วเราก็ไปอาบน้ำก่อนไง นี่ งานเราสุดเลยแล้วอาจารย์ดนตรีนอนไหนกันเนี่ย
ยังไม่รู้เลยโอ้ยอยู่นู่นครับ
ยังไม่ ไหน
รถบัสอยู่นู่น
เอาไปไปเดินไปหาเขา เพราะว่าจะต้องเอาโทรศัพท์ไปให้เขาไง บรรยากาศก็ก็อาจอาจอาจจะดูกว้างนะแต่ว่าเดี๋ยวรถมาก็จอดเต็มแล้ว ล้น เราต้องมาเร็วๆหน่อยมันจะได้มีที่จอด อยู่ไหนกันนะ โอ้ย แล้วก็ไม่ได้ไปเอา แล้วก็ไม่เดินไปเอา แล้วก็ไม่ได้ไปเอาพี่ก็นึกว่าอยู่ไหนกัน อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โอ๊ต
ไปแล้วเราเจอกัน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่ มันไลฟ์สดเลยเลยใช่ไหมบอสบอสทำมาแล้วใช่ไหมคะ
อาจารย์ อันนี้อาจารย์ตัด
ลองลองลองต่อเดี๋ยวลองต่อดูดิ ต่อไฟไฟไปดิ
อ๋อไม่ต้องต่อ ไวไฟ เนาะ
ดูก่อนลองต่อดิ
มันต้องมีเน็ตมันต้องมีซิม
บอสมันยังไม่ใส่ซิมให้
เออก็ต่อ กล่องไวไฟก็มีไม่ใช่เหรอ
ต้องเดินไลฟ์สดไงคะ
กล่องไวไฟอ่ะ อ๋อมันยังไม่มีไฟกล่องไวไฟบนรถตู้ใช่ป่ะ
อืมต้องเดินไลฟ์สดด้วย
กล่องไวไฟบนรถตู้ใช่ป่ะ
ลองไปถามพี่สนดูค่ะ
ใช่ไหมกล่องไวไฟอยู่บนรถตู้ไหมใครดูใครเก็บกล่องไวไฟมา
ได้เก็บไหม ของ ไวไฟ
ไม่รู้เรื่อง
เห็นไหมหนูบอกแล้วเพราะว่าหนูไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเมื่อคืนนี้ออกมาก่อน
ลองถามพี่สนดูค่ะ อยู่บนรถ
แป๊บนึง อยู่ไหนหนอ ได้เก็บกล่องไวไฟมาไหมครับ เหรอนั่นเจ๊ไก่เหรอไอ้เจ๊ไก่น่าจะเก็บพ่อสวัสดีครับ
แต่ว่าเห็นผู้จัดการก็บอกว่าเอาไว้ใส่รถกันนี่มา
ใช่ผมก็นึกว่าเก็บกันแล้ว
ไม่รู้เลยผมก็ไม่รู้เดี๋ยว
เป็นพวกยนต์กินไปนะ
ฝนมันตกเลยเมื่อวาน
ฝนมันตกด้วยเมื่อคืนมันหยิบเหล็กเลย
อ๋อแล้วเจ๊ไก่เก็บ เจ๊ไก่เก็บ
ต้องถามเจ๊กุ้ง
เออเออเจ๊กุ้งเจ๊กุ้งเจ๊กุ้ง
โอ๊กขี่ตาย
อยู่เดี๋ยวลองถามเจ๊กุ้งปุ๊ปุ๊บปั๊บ ลองถามเจ๊กุ้งนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาบอกให้เอาใส่รถตู้ใช่ป่ะ กล่องไวไฟอ่ะ
ต้องถามซื้อกุ้งเหรอ
อยู่เจ๊กุ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเดี๋ยวพี่โทรมาบอกว่ามันมีอะไรบ้างในนั้น โอเคเดี๋ยวพี่กลับก่อนละ
เอาพี่จะกลับแล้วเหรอ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยบอส
ตอนนี้ไปอัดไอ
พายแซมไปอัดเสียง
ไปอัดเสียงมา
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
พี่จะกลับห้องอาบน้ำหรือว่า
ใช่กลับห้องไปอาบน้ำ
ห้องพี่ เอาเอาของไปฟันให้หนูด้วยนะกับผ้าเช็ดตัวมีแค่สองอย่าง
อ๋อ โอเคโอเครู้เรื่อง
พวกไอยาสระผมไม่ต้องมาเอาแต่กล่องแปรงสีฟันกับผ้าเช็ดตัว
ได้ได้ได้
แล้วพี่มาเลยเหรอ
เย็นเย็นนู่นน่ะ
หนูตั้งไม่เป็นนะ ไวไฟ อ่ะ
เสียบปลั๊กก็ได้เลย
เดี๋ยวป้าก็ได้เลยพี่เซตอะไรไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ เสียบปลั๊กได้เลย
ต้องไปถามเจ๊กุ้งใช่ไหม
น่าจะเจ๊กุ้งเป็นคนเก็บ
นี่อย่าบอกนะว่าหายนะเก็บ
ไม่ใช่เมื่อวานนี้ มันเดียวบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เก็บใช่ไหม ผู้จัดการมันเดียวได้บอกใช่ป่ะ ไม่ได้บอกไง ไม่เป็นไรอยู่กับเจ๊กุ้งอะไร เปล่า โอเคครับวันนี้นะที่ ตลาดเสริมสุขนะครับที่บางบ่อสมุทรปราการ ก็มาชมมาเชียร์กันได้นะครับสถานที่กว้างขวางนะครับตรงนู้น จะเป็น สนามที่เล่นนะตรงนี้จะเป็นลานจอดรถเนาะ ถ้า เอฟ ซี มาเร็วก็จะดีเนี่ยจะได้มีที่จอดรถนะครับสถานที่ก็กว้างขวางนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่กว้างตอนที่ อ่า เอฟ ซี มากันเยอะๆละ <laughs> ลืมถามลืมทักหาน้องออมแอม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับสวัสดีครับ ดีเลิศประเสริฐศรีนะครับสวัสดีครับ